โรคซึมเศร้าของแอร์แอร์ไม่ได้อยากฟังคำแนะนำอะไรเลยจากใคร
อ่าฮะ
แอร์แค่ต้องการให้คนอยู่ข้างๆแล้วบีบมือว่าแบบเฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ยเข้าใจฟังอยู่นะ
อืม อืม
แบบฉันจะไม่ทิ้งเธอ เท่านั้นพอ เพราะว่ายังไงก็ตามมันไม่มีใครเข้าใจหรอกในความรู้สึกตอนนั้นอะแอร์แค่รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจให้รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว
อืม อืม
เราไม่ได้
อืม
แบบยังไงมันมีทางออก ทุกปัญหามีทางออก มีทางแก้ไขเสมอ แค่เนี้ยให้รู้ว่ามันยังมีคนรักเราอะ
อืม
แค่นี้ก็พอแล้วจริงๆแล้วแต่ว่าบางคนเขาก็อยากฟังนะสู้ๆนะ
อืม อืมอืม
หรือบางคนเขาก็ไม่อยากฟังมันแล้วแต่คนจริงๆ มันเป็นอะไรที่ sensitive แล้วจะมาบอกว่าแบบ
อืม
เธอมาพูดอย่างนี้ไม่ได้คือเข้าใจ intention ของคนคนนั้นว่าเขาพยายามช่วย
อืม
แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แบบให้เขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจ your feelings valid นะ
อ่าฮะ
I ฟังอยู่นะ you okay
ค่ะ อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่